อุปกรณ์กันแดดนะคะ ที่จีนวันนี้ feel like
44 แล้วก็ UV ระดับ 12 นะฮะ
เข้มสุดๆโอ้วันนี้ที่จีนโคตรร้อน วันนี้อากาศเท่าไหร่ฮะ
37 ค่ะ
ใจของ 37 feel like
44
โอ้แบบขอหมวกกับร่มก่อนเลยได้ไหมดำแน่นอนดำขึ้นแน่ๆไอ้นี่กี่บาทนะ
อันนี้30หยวนครับ
150 บาท เปลี่ยนเสื้อไง
อันนี้เขามีแบบว่าให้ใส่เป็นนิ้วด้วย
นี่เหรอ
ใช่
โอ้กันไปถึงฝ่ามือเลย้ทีเดียว
โอ โหนวัตกรรมว่ะ
เฮ้ย เท่ว่ะ นี่อันนี้ไฮไลท์เลยนะคะ
อะไรอ่ะ
แมสกันแดดหายใจได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราไม่คิดเลยว่าคนจีนเขาขาวอยู่แล้วเขาก็ยังกลัวดำกันเนาะ
เขากลัวดำมากค่ะ
หรอ
มันจะมีรูตรงจมูกด้วยค่ะเห็นไหมมันจะมีเป็นช่องเล็กๆใช่
โอ้ มีรูจมูกให้ด้วย
ผ้ามันเหมือนแบบผ้า AIRism ของ Uniqlo อ่ะ มันเป็นผ้าเหมือนผ้ากีฬา แล้วมันหายใจง่ายมากเลยอ่ะ แกจะบอกว่าแดดบ้านเราอ่ะดีกว่า เพราะว่าแดดที่จีนมันแสบแบบแสบเหมือนเอาพริกมาทาตัว
ใช่ใช่
โอ้โห
จริงๆบอกเอานะแกมันดีมากเลยนะ
นี่อะไรอ่ะหมวกอาบน้ำเหรอ
มันกัน UV ได้อ่ะ นี่ปิดตาปิดหน้า
พี่สาวจีนเลยตอน
โอ้
ดีนะขาดอย่างเดียวเนี่ยไอ้นี่500
นี้
บาทเลยไม่ซื้อ
โอ้โห
โอ้เท่ปะ ไปค่ำๆ
เอ้ย no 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 แว่นไม่ได้ซื้อ เอาแว่น
ผู้ชนะ
มันกันได้จริงๆใช่ไหม
ไม่รู้แต่ไม่เจ็บแล้วอะนวัตกรรมจีนสุดยอด พิ้ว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 
อ่ะ